สวัสดีครับ กระผมนายศุภกิตติ์ ภิมาลย์ ประธานแกนนำเยาวชนบ้านหนองโบ กลุ่มเส้นไก่สายใยไทลื้อครับ กระผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตในหมู่บ้านหนองโบ ในหมู่บ้านของเฮาก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยาวชนได้ช่วยกันทำ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมกำเมืองประเพณีต่างๆของหมู่บ้าน กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ละครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หมู่บ้านเฮามีความสามัคคี มีความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ได้มีโครงการจากมูลนิธิสยามกัมมาจล กับมูลนิธิวัดโป่งค่ำได้มาเสนอโครงการให้เฮาทำ โดยเฮาเนี่ยก็ได้รวมกลุ่มกันขึ้น แฮะเฮาก็คิดว่าเฮาจะแยกโครงการอะหยังเกี่ยวกับชุมชน แล้วเฮาก็ได้ตกลงกันว่าเฮาจะห้ามเกี่ยวกับเรื่องไก่ โดยตั้งชื่อโครงการว่าเส้นไกสายใยไทลื้อ โครงการนี้ท่านผู้ฟังคงจะงงนะครับว่าทำอะหยังเกี่ยวกับไก่ ไก่ท่านผู้ฟังบางคนก็อาจจะบ่รู้จักเตอ ผมจะบอกว่าไก่เนี่ยคือสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในน้ำเจลและน้ำสะอาดเท่านั้น กันหาว่าน้ำบ่สะอาดมันก็จะบ่เกิดขึ้นเลยครับ และไก่เนี่ยจะมีโปรตีนเทียบเท่ากับเนื้อปลา ซึ่งท่านผู้ใดได้กินเข้าไป ผมก็จะตกดำ แล้วก็จะมีการต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเฮาแข็งแรงครับ ทำไมผมถึงทำเรื่องเกี่ยวกับไก่ ก็เพราะว่าไก่เนี่ยครับเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเฮาให้เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของ จังหวัดน่านเนาะครับเนาะผมก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้น โดยที่ผมคิดว่าไก่บ้านเฮาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันได้หายไปเพราะอะหยัง แค่สมัยก่อนเนี่ยมันมีหลายสุมาเด้อครับผมอันได้ลุงนำพอเนาะกะถ้าผมเอาตีนจุ่มน้ำเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยไก่มันก็จะวันแข้งวันขาเฮาขนาดนักแหละ แต่สมัยนี้ก็คือเฮาลุงนำไปแล้วเนี่ย เหมือนดำใส่กำมะหินก็คือไก่ก็คือหายไปในหมด ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากการขุดลอกแม่น้ำจากตั้งต้นน้ำมา การใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยทำให้น้ำบ่สะอาดและไก่มันก็บ่เกิดครับ กิจกรรมที่หมู่ผมได้จัดขึ้นก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยรณรงค์ ให้ คนในหมู่บ้านเนี่ยหันมาตระหนักถึงความ ว่าไก่เฮาเนี่ยถ้าเฮาบ่รักษาไว้อ่ะให้เฮาเจ้าอะหยังให้ลูกหลานเฮาได้ดู ผมเลยจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ครับ ก็คือ 1ผมเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับไก่ว่าไก่เป็นมาจะใดมีกี่ประเภท แล้วไก่ประเภทเนี่ยเกิดขึ้นจะใด 2ผมก็ได้ไปลง ศึกษาระบบนิเวศว่าไก่เนี่ยเกิดขึ้นได้ดีมันเป็นสิอีนะกันถ้าน้ำมันบ่สะอาดน่ะมันก็จะบ่เกิดขึ้นนะ ก็ผมได้นำเอาความรู้ต่างๆเหล่านี้ได้ไปจัดเป็นเวทีเสวนาชุมชนครับ ผมก็ได้นำปราชญ์ของชุมชนเนี่ยมาอู่กันว่าเฮาอ่ะจะเงี้ยจะได้อ่ะหึงไก่บ้านเฮาเนี่ยมันบ่สูญหายไป ครับ กิจกรรมที่4เป็นกิจกรรมการหมู่โคตอนการหมู่โคตอนเฮาเนี่ยเฮาจะจัดขึ้นทุกๆวันเสาร์เนาะครับเนาะจัดที่วัดบ้านหนองโบโดย เฮาจะขายอาหารเกี่ยวกับไก่ เน้นหลักๆเลยไก่โดยเยาวชนบ้านเฮาจะบ่ฮู้ว่าไก่เนี่ยมันสามารถเยะยังได้พองเอาไปเกะยังกินได้พองครับคนเฒ่าเนี่ยก็บ่ฮู้ว่าทำไมนี่ไก่เป็นแปรรูปเป็นสีอีนอเป็นสีอีนอก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นครับกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรม ตีเห่าคืนความหมู่ชุมชน คนผู้ฟังฮู้นะครับว่ามีแม่คนหนึ่ง ลุกขึ้นมาอูว่า ทำไมเยาวชนบ้านเฮาถึงกึดได้ถึงขนาดนี้ ก็ผมรู้สึกตื่นตันใจ ว่าเฮาเนี่ย ในฐานะที่เป็นเยาวชนในหมู่บ้านเนี่ยเฮาเกิดจิตสำนึกที่จะฮักหมู่บ้านเนี่ยครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังฮู้ก็ครับ ว่าโครงการของเฮาก็เกิดที่จะล้มเหลวมาแล้วเหมือนกัน โดยตีเยาวชนแกนนำเนี่ยได้ถอนตัวออกไปทีละคน ก็ผมในฐานะที่เป็นปีก็รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยขนาดนัก ว่าทำไมน้องๆถึงต้องถอนตัวออกไป ก็ผมได้คิดเสมอว่า จะล้มเลิกกระเด้อ บ่มีไผโจย ทำไมเขาต้องทำอยู่คนเดียวทั้งที่คนอื่นสบายกัน ความคิดต่างๆเหล่านี้มันได้วนเวียนอยู่ในโฮผม แต่ท่านผู้ฟังหูนะครับว่ามีละอ่อนแม่หญิงคนหนึ่งเดินมาถามผมว่า ปีจะยังเยะแต่ ปีจะไปเยโครงการแต่ แววตากับกำอู่คนได้คนนี้ครับ บ่งบอกอันยังผมหลายๆอย่าง ก็คือ น้องมีความมุ่งมั่นความพยายามและความตั้งใจจริงที่จะช่วยเฮาเยโครงการ ก็น้องคนนี้ก็บ่ต่างอันยังกับผมในตอนนั้นที่เป็นได้ที่ชอบทำกิจกรรม จะเป็นจีทุกๆรุ่นในหมู่บ้านเฮา แล้วผมก็ได้มองไปรอบๆก็หันละอ่อนหลายๆคนยืนมองผม โดยแววตาที่มุ่งมั่นว่า ปีน้องก็เยะได้นะ น้องก็สามารถโจยปีเยะได้นะ ตรงนี้แหละครับคือแรงผลักดันที่ทำมือโครงการเฮาทำมาสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณมูลนิธิสยามกัมมาจล มูลนิธิวัดบงค่ำและก็ขอขอบคุณ น้องๆทุกคนที่โจยเฮาเยะโครงการจนสำเร็จครับขอบคุณครับ